ว่าแล้วไง ลูกมันเอา
มึงอยู่ล่างต่อก็ได้นะหนึ่ง
มึงไปมึงไปหมด
มันยืนง่ายกว่า กว่า
ขอตี กลับมา
ตายตายตาย
โอ้ชอบ
โอ้ยหาด้วง
เฮ้ย กูคิดว่ามันไม่ไม่อยู่แล้วนะ
โอ้มันมันอยู่แล้วค่อยไปยืนบังมันนี้
ลูเมียยูเอล
เนี่ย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 เดี๋ยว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 มึงโดนเดี๋ยวมึงโดนขยันดึงนักอะ เดี๋ยวมึงเจอ Flicker ระยะไกล ให้ป่าหมดเลย ใจดี
แจ็ค
ทุบ
ลูเมียไปด้วย
หมิงต้องกลับว่ะ
มันด้วงแล้วล่ะ
แตก เอลสุเดินมานะเว้ย
ลองแก๊กด้วย สวย จัดเลือดไม่ต้องมั้ง
โอ้ยโดนดูด
ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
ได้อยู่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 
อยู่ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
กูไม่ได้กูไม่ได้
ไม่ได้ละกูไม่ได้ละ
โอ้ยมันตีเป็นเหมือนรัด
เอาเอาด้วงเอาด้วงเอาด้วง อืมจะมี
ไปรับบนให้ก่อนวะเนี่ย
ไม่เป็นไรยังไม่ห้านาที
โอเค ของมันเพื่อน
ด้วง ไม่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 เฮ้ย เจอด้วง ไปเดี๋ย
เอ้ย ล่างสามว่ะเพื่อน
กูเพิ่งกูเพิ่งเกิดกำลังวิ่งไป
กำลังไป รอตีไปก่อนรอตีไปก่อน
รอแล้วรอแล้ว
ด้วงในพุ่มล่างเมื่อกี้
หลังด้วยทุกคน เป็นตัวล่อแล้ว เฮียอุตส่าห์วิ่งออกข้างเฮียปิ๊กมาใส่
ล่อดึงไปวิ่ง
มาใส่
ดึงไป
ฮุกมัน
เอลสูเอาเยอะเอากูเยอะว่ะ
แตก รอกูก่อนนะพี่อัน
ไม่มีโดดหรอ
ไม่เป็นไรแค่กูมันดักไปก่อน
เฮ้ยเอลสูเสียฟิกแล้วเพื่อน
ไอ้ข้างหน้ามีแท็บตัว
มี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 สองแถบเอลสูไม่มีฟิก
กูไม่มี
ช่วงอยู่บน
เอาเอาเอา
แค่ภารกิจ
เอลซูแข็งเอลซูแข็ง
ตีได้ห้าทีแล้ว
มันแข็งเราเมื่อกี้ โอ้โห
กูบังให้
ไอ้โบนล่ออยู่
ดวงจะ
แตกแล้วโบน
ต่อละ
ดวงดวงจะทับมึง
ดวงทับละ
เมื่อกี้แก๊กมาแอลขวา
ว่าแล้วไง ดวงเอา
มึงอยู่ล่างต่อก็ได้นะเนี่ย
เวทมึงไปหมดเลย
มันยืนง่ายกว่า มันว่า
ขอตี กลับมา
ตายตายตาย
โอ้โห
ดวงเข้า
โอ้ยหาด้วง
คอสี่หมีเกี๊ยวไปเลย
จะไม่ไม่ผ่านได้ไงวะพวกนี้
ต้องยืนประชิด เหมือน
ไม่ต้องคิดตะกี้ป่ะถึงจะได้อะ
เออต้องยืนชิดเลย
โอ้โห ตาย
แตกแตก คิดเหมือนกัน
ไปกูไปกูไปกูเมียนติกูเมียนติกูเมียนติ
มึงเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
เอลซ้ายมีแท็บเปล่า
คิดว่าเพื่อนมัน
มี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 
สอนทันไง ระวังด้วงดักนะเว้ย
กูต้องรับล่างว่ะ
ล่างล่าง
ให้มันฟิกเข้าไปดูในป้อมไม่ได้
โอ้ยเจ็บเจ็บ
มั่นใจเกิน
ด้วงอยู่นี่
เอ้ยเพื่อนกูโดน
กูกันกลางอยู่
โดนไปแล้ว กูโดนไปแล้ว
มาอยู่
ลองด้วงล่าง
ได้ กูแอบหลังไอ้ฮิวอยู่
มันไม่เล่น กูไม่อยากเล่นกับวันเดอร์เพื่อน สอนบอสหน่อย มีฟิกคอร์นะเว้ย
วันเดอร์วันเดอร์บิน
วันเดอร์ขึ้นมาแล้ว
ไอ้ระวัง เยอะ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 
กูไปทันปะวะ
ทานอยู่อะถ้ามึงอ้อมมานะมึงอ้อมมา
อิลูเมียเลือดครึ่งหลอด
จะเอาหรือเปล่าครับ จังหวะนี้คือกูฟิกอันติได้หมดเลยเนี่ย
รอเห็นด้วงก่อนรอ
ได้
กูเรียนทันกูอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เห็นด้วงก่อน
ด้วงอยู่ล่าง
โดนอยู่ล่าง
เอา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 
ไม่ได้วะเหี้ยโดนผลักออกมา
บนอยู่สอง
ไอ้เหี้ยไม่ถึงไม่ข้ามเฉย
เอลสุลงไปกลางแล้วนะ
ระวังด้วงขึ้นมานะ
เฮ้ย
ด้วงมา ด้วงมา
เอยเอลสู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 
ออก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 
อืม โดงรวยอยู่คนเดียวอะที่เหลือไม่รวย
มีคอปะ
มี ขอละ มันล้าง
โอ้ย
กูน่าจะตาย โดนดูด
ดวงเข้า
มันดูดไปแล้วล้างแล้วด้วย
ดวงเจ็บดวงเจ็บ
โอ้ยเหี้ยเกลียดอิลูเมียว่ะ แต่ว่าเพื่อนกูเจ็บว่ะ
โดนดึงว่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
เจ็บว่ะซ้อนไม่ได้นะ
เออ
เนี่ย
ล่วงมา
ไอ้เหี้ย คอสามในป้อมไง
ต้องกันบนก่อนนะเดี๋ยวกูไปกันก่อน
ถอยเอาฮิวถอยดีกว่า
ไม่ได้ละมันโดนด้วง
ไม่ได้
ไม่ไหว
คนเดียวไม่ไหวเพื่อน
สี่ตัว แต่รถถัง เอลสูจะตาย
ไม่ได้วะเหี้ย จะตายหมดเลย อ้อด้วง
ดวงเข้าดวงเข้า
ดวงเข้าดวงเข้า
ดวงเกิด
ล่วงเกินล่วงเกิน
อืม เอลสูในพุ่ม
แป๊บ
เอ้ยนี่นี่นี่
เลือดมันเยอะไป
ไอ้หนึ่งฟรีอยู่หนึ่งฟรีอยู่หนึ่งฟรีอยู่
สวย
กูเจ็บเจ็บ
ไป ไปกลางเลย
ไปเลยไปเลยกูตายได้
เอาแค่บาแลกก็ได้ เดี๋ยวกูเคลียร์เองทีบอะ
โดนมาคอสวนเลย
ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
นี่นี่มันโดด
มันเอาเอาคลิปเอาคลิปเอาคลิป
ขอแล้วขอแล้ว
ออก
พอแล้ว
ไอเชียโดนเกี่ยว
ออก
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย พุ่มหน้ามีคน <coughs> เล่นเปล่าดวงไม่อยู่อ่ะ
เล่นได้เกี่ยวถูกกับเมดอะ
กูไป
คอคอเอลสูเมด โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีตัวแข็ง
เมดแข็งว่ะ
เอาเอาสวยได้ครับรถ
ได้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 สุด
โอเค ได้หมดนะได้หมดนะโอเคจบแล้ว
กูได้
เอ้ย
กูได้ดวงกูได้ดวงกูได้ดวง
ไอ้หนึ่งเวนไม่ดูอ่ะ
เอ้า
โดนระเบิดเหรอ
เออดี
เออ
ต้องแทงให้คลิปต้องแทงให้คลิป
บเปิดคอมพิวเตอร์ตีไปเลย
มามามาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีเลือดอีก
เปิดกูเลิกเข้าไป
มันก็มีว่าอะไรที่เป็นคอเตอร์
คลิปเข้าคลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว
<laughs> เหี้ย
ตายได้ไง
คือประเด็นคือเดินเข้าวงเลยได้เลือกแค่นั้นแหละ
น้อยคนมากเลยนะที่จะโดนระเบิดแก๊กตายอะ